เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาที่เรื่องของรถไฟนะครับข้อมูลในเชิงวิชาการที่จะคุยกันนะครับวันนี้คุยกับดรเดือนเด่นนิคมบริรักษ์นะครับผู้อำนวยการวิจัยสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ทราบมาว่าอาจารย์นะฮะ TDRI เนี่ยทำแผนแก้ไขปัญหาที่รถไฟเนี่ยฮะมาสามรอบรอบละห้าปีก็เป็นสิบห้าปีแล้ว
ค่ะค่ะ
มีอะไรคืบหน้าเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมอาจารย์
ครั้งสุดท้าย คือเงื่อนไขที่เราศึกษาก็คล้ายๆเดิมว่ามันต้องมีการแก้ไขปัญหาภาระหนี้
ครับ
และสภาพที่เป็นอยู่ มันอยู่ไม่ได้นะคะเพราะว่าขาดทุนทุกปีแล้วมันก็สะสมทุกปี
อืม ครับ
แผนเราก็เคยเขียนแผนหลายครั้งในอดีตก็มีความพยายามที่จะแก้ปัญหาหนี้โดยวิธีการต่างๆนะคะก่อนที่จะมาแผนนี้ก็มีการ
อืม
จะไม่ทราบจำได้หรือเปล่าแลกที่ดินกับหนี้
ครับ
ที่มีการคุยกันเรื่องมักกะสันนะคะให้กรมธนารักษ์ไปตีราคามาสิแต่ก็สุดท้ายแล้วรู้สึกจะแผนการแลกที่ดินกับหนี้ก็ก็ไม่สำเร็จนะคะ
อ๋อ
อืม
ว่ายื้อกันว่าจะจะแลกชิ้นไหนอย่างไรนะคะ
ครับ
ครับ
พอและที่ดินแลกกับหนี้ไม่สำเร็จก็มาในส่วนนั้นก็มีเรื่องของการปรับโครงสร้างด้วยนะคะซึ่งก็คล้ายๆกับหน้าตาที่เห็นอยู่วันนี้
อืม อืม
จริงๆแผนที่หน้าตาคล้ายๆอย่างนี้นะคะที่แตกเป็นบริษัทเนี่ยดิฉันเชื่อว่ามีมาไม่ต่ำกว่าสามปีแล้ว
ครับ
ไม่ใช่เพิ่งมาคิดกัน
อืม
มีการศึกษามาโดยตลอดค่ะ
ครับครับอาจารย์มองว่าวิธีการนี้มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับรถไฟเพราะว่าหนี้สินที่มีอยู่ตอนนี้รวมภาระเรื่องบำนาญนะฮะแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันล้านบาทนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีทางออกอื่นไหมนอกเหนือจากการปรับโครงสร้างตั้งบริษัทขึ้นมาเดินรถมาบริหารสินทรัพย์ที่ว่าว่ากันอยู่ทุกวันนะฮะ
ดิฉันคิดว่าสิ่งที่รัฐบาลดำเนินการเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะเพราะว่าดูจากประสบการณ์ในหลายประเทศก็คือ
อืม
ตอนนี้ต้องบอกว่าเราไม่ได้ใช้การขนส่งทางรถไฟน้อยได้ใช้น้อยมากนะคะ
ครับ
ครับ
รู้สึกสัดส่วนจะไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของการขนส่งสินค้าโดยรวมของประเทศ
อืม
ซึ่งไปดูที่อื่นเนี่ยเขาสิบกว่ายี่สิบยุโรยิ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราเนี่ยระบบรางตรงนี้เรามีปัญหามากนะคะคือเราไม่ได้ใช้เลย
ครับ
คำถามก็คือว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือการเดินรถเนี่ยในโครงสร้างตลาดเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เป็นธุรกิจที่ต้องมีเจ้าเดียวดำเนินการอีกต่อไปแล้วสมัยแรกอาจจะใช่นะคะ
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั่วโลกก็คือการให้เอกชนหรือมีการแข่งขันในการเดินรถนะคะแต่ตัวรางแน่นอนตัวรางนั้นส่วนมากเนี่ยไม่ใช่รายเดียวก็เป็นรัฐบาลดำเนินการเองนะคะเพราะว่ามันต้องเป็นเครือข่าย
อืม ครับ
ครับ
นะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะมี ผู้ให้บริการรายเดียวเนี่ยมันไม่ใช่ไม่สอดคล้องกับยุคสมัยนี้นะคะในยุโรปก็มีหลายรายมาเดิน
อืม
ครับ
การที่มีหลายรายก็ผู้ผู้ใช้บริการก็มีทางเลือก
อืม
และรายได้มันก็มากขึ้นสำหรับคนที่ดำเนินการ รางดีสำหรับคนที่ดูแลรางนะคะที่ดู
อืม ก็คือรัฐบาล
ใช่ค่ะก็คือรฟทเองที่ดูแลรางถ้าเผื่อมีบริษัทเอกชนมาเดินห้ารายสิบรายเขาก็ต้องจ่ายค่า
อืม
ใช้จ่ายในการเดินรางแต่ถ้าค่าเช่ารางพูดง่ายๆใช่
จ่ายค่าเช่ารางพูดง่ายๆนะครับ
เออ
อืม
ยิ่งมีคนมาใช้เครือข่ายเยอะก็ได้รายได้เยอะค่ะ
อืมลักษณะก็คงจะคล้ายๆกับรถไฟใต้ดินหรือว่ารถรถไฟฟ้า
ครับ
บี ที เอส
อืม
ที่รัฐเป็นฝ่ายลงทุนใช่ไหมครับรางหรือ
ใช่ค่ะ
ครับ
ว่าระบบแล้วก็ให้เอกชนเนี่ยเข้ามาเดินรถแบบนั้น
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อืม
นะฮะว่าไปแล้วก็เหมือนกับบริษัทบขสก็เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
บขสก็มีเอกชนแม้แต่ขสมกก็มีรถร่วมทุกวันนี้แนวโน้มก็เป็นลักษณะ
มีรถร่วม อ่า
ก็มีให้เอกชนเข้ามาช่วยเดิน
นั้น
อืม
หาแล้วมันก็ฉันคิดว่าที่สำคัญคือ มันจะต้องมีผู้ให้บริการมากกว่าหนึ่งรายในการเดินรถนะคะหลายๆประเทศเนี่ยรถไฟไม่ใช่ผูกขาดอีกต่อไปแล้วนะคะมี
ครับ อืม
มีโดยเฉพาะสินขนส่งสินค้าเป็นธุรกิจที่เรียกว่าแข่งขันได้
ทีนี้เขาเขาข้อกังวลของสหภาพเขาบอ
ครับ
ค่ะ
กว่าเดี๋ยวพอเปิดให้เอกชนเข้ามาจะขึ้นค่าโดยสารไปประชาชนจะเดือดร้อนใหญ่โตเป็นยังไง
ตอนนี้เขาบอกว่าเอกชนก็ยังจะไม่ให้เข้าด้วยนะ
อ่า
การรถไฟจะถือหุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ
ยังยัง ถูกต้องยังไม่มีใช่ค่ะ
อืม
ยังไม่มีคือจุดนี้ที่ฉันไม่ทราบว่าแผนเนี่ยในระยะยาวเป็นอะไร
ครับ
ที่เราเห็นเนี่ยเป็นแค่ภาพระยะสั้นเท่านั้นเองว่ามีการตั้งรถไฟดังนั้นเราเราไม่ทราบจริงๆนะคะดิฉันก็ไม่ทราบว่ารัฐบาลมีแนวนโยบายอย่างไร
อืม ครับ อืม ครับ
แต่จุดนี้ดิฉันคิดว่าเอ่อที่กลัวว่าเอกชนเข้ามาเนี่ยเอ่อยังคิดว่าอาจจะมองว่าในอนาคตจะมีการแปรรูปนั่นที่สหภาพมองนะคะ
อืม
ครับ
ว่าบริษัทถึงแม้จะถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้คือเขาก็ไม่ได้เถียงว่าเขาถือหุ้นร้อยแต่เป็นการคาดการณ์ในอนาคตว่าการถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ การแปลงสภาพไปเป็นบริษัทจำกัดคือการเตรียมพร้อมในการที่จะแปรรูปเป็นเอกชน
อืม
อันนั้นก็มันอยู่ที่การมองของแต่ละคนดิฉันก็ได้อ่านเอกสารของสสรฟท
ครับ
ซึ่งดิฉันก็คิดว่าไม่ใช่เป็นการคาดเคลื่อนของข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงถูกต้องแต่เป็นการคาดการณ์ที่อาจจะจะเป็นการประประเมินสถานการณ์ในอนาคต
ครับ
อืม
ในทางที่อาจจะลบ
อืม
นะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้รัฐบาลจะต้องให้ให้ความชัดเจน เช่นเช่นสสรทจะบอกว่า ถึงแม้รัฐบาลจะยอมรับผู้ที่ไม่อยากจะไปเป็นลูกจ้างของเอกชนในอนาคตเนี่ยให้กลับเข้ามาที่รฟท
ครับ
แต่ว่ารฟทไม่มีการเดินรถอีกแล้ว
อืม
แล้วคนพวกนั้นจะกลับไปทำอะไร
อืม
มีประมาณ แปดพัน กว่าท่านที่อยู่ในส่วนของเดินรถนะคะในส่วน
ครับ
อืม
ของโครงสร้างมีอีกประมาณ เก้าพัน นะคะ
ครับ
แล้ว แปดพัน เนี่ยจะกลับไปแล้วจะไปทำอะไร
ครับ
งั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ตั้งทางสรทตั้งข้อสงสัยนะคะว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดรัฐบาลให้ความมั่นใจได้นะคะเอ่อก็น่าจะคลายคลี่คลี่คลายปัญหาสิ่งที่เขากังวลดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องของความสภาพการจ้างงานมากที่สุด
อืม
อ๋อ
นะคะดิฉัน
คือถ้าให้ความมั่นใจเกี่ยวกับว่าถึงคุณจะตั้งบริษัทเดินรถขึ้นมาแต่ว่าพนักงาน เจ็ดแปดพันคน
ค่ะ
ก็จะไม่ว่างงานจะมีงานทำ
ถูกต้อง
อืม
ต้องให้ความมั่นใจว่ากลับได้จริงนะ
อืม
อืม
คะแล้วก็มีอะไรสัญญาหรืออะไรก็ตาม
สถานภาพยังมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าดิฉันก็เพิ่งได้ไปดูงานที่ Deutsche Bahn Bundesbahn ที่จะไปเป็นผู้บริหาร Airport Link ฉันไปดูที่เยอรมันมาเมื่อเมื่อ สองสาม เดือนก่อน
ครับ
ก็ถามสหภาพก็เหมือนกันคำถามเดียวกันว่าเอ๊ะตอนที่เขาแปลงสภาพทั้งหมดเนี่ยนะ ทำไมเขาสหภาพต่อรองกับรัฐบาลอย่างไรนะคะ
ครับ
อืม
เเพราะเขาไม่มีปัญหาเลยเขาทำอย่างสะดวกมากสมัยที่เขารวมเยอรมันตะวันออกกับตะวันตกกัน
ครับ
ก็สหภาพไปคุยกับสหภาพสหภาพก็บอกว่าเราก็ร่วมเป็นความจำเป็นเพราะว่าแต่ก่อนดอยชบาลก็อยู่สภาพเดียวกับรถไฟไทยนะคะ
อืม
อืม
ครับ
เขาบอกว่าแต่สิ่งที่สหภาพเรียกร้องและรัฐบาลให้ความมั่นใจก็คือเรื่องของสถานภาพการจ้างงาน
อืม
อืม
คือผู้ที่เป็นข้าราชการหรือ พนักงานรัฐวิสาหกิจเขาบอกว่ายังไงต้องจ้างเขา
อืม
ไม่มีทางไล่เขาออกหรือผลักให้เขาไปเป็นพนักงานของเอกชนได้
ครับ
เยอรมันตอนนั้นปรับทั้งโครงสร้างนะคะไม่ใช่แยกเป็นส่วนๆอย่างนี้นะคะไปทั้ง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 ยวงเลยทั้งเดินรถทั้งโครงสร้างเขาก็เลยไปตั้งบริษัทใหม่มาแล้วจ้างผู้ที่เป็นพนักงานเดิมไปโอนไปอยู่บริษัทนั้นหมด
อืม เออ
อืม
แล้วบริษัทใหม่ที่ตั้งขึ้นมาไปจ้างคนมาจากบริษัทของรัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับคน
อ๋อ
ครับ
ต่อเนี่ยอืม
ดังนั้นหากนั้นจะมีบริษัทนี้ที่อยู่ตลอดไป
อืม
จนกว่าพนักงานคนสุดท้ายจะเกษียณออกไป
อืม
ค่ะดังนั้นเขาก็มั่นใจว่าเขาอยู่กับบริษัทนี้นะตลอดไป
อืม
ครับ
แล้วบริษัทใหม่ที่จะตั้งขึ้นมาก็ไปจ้างคนมาจากบริษัทนี้
อืม
อืม
คืออันนี้เป็นตัวอย่างที่บอกว่าถ้าเผื่อพนักงานเขามั่นใจว่าเขามีงานทำนั่นคิดว่าเป็นประเด็นหลักคือประเด็นเดียวเดียวนะคะ
ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับว่าเอกชนเข้ามาถือหุ้นแล้วจะมีการแปรรูปจะมาฮุบกิจการฮุบสมบัติของเจ้าคุณปู่นะฮะ
ดิฉันคิดว่าสุดท้ายแล้วก็คือว่าทั้งหมดนี้อาจจะมีผลกระทบต่อความมั่นคงของเขาแล้วก็รายได้ของเขานะคะ
ครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าถามว่าสิ่งที่รัฐบาลทำตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์แก่พนักงานหรือเปล่าดิฉันคิดว่าถ้าเผื่อสื่อสารกันดีๆน่าจะชี้ได้นะคะว่าน่าจะเป็นประโยชน์แน่นอนเลยอย่างเช่นพูดง่ายๆเรื่องการบริหารทรัพย์สิน
อืม
รถไฟมีที่ดินตั้ง สามหมื่นแปดพัน กว่าไร่ที่เรียกว่านันคอที่สามารถเอาไปสร้างรายได้นะคะโอ้ตรงนี้สินทรัพย์มหาศาลค่ะ
อืม
ครับ
เป็นหมื่นล้านแก้ปัญหานี่
อืม
รถไฟได้ทันทีและพนักงานรถไฟมีโบนัสได้ทันที
ถ้ามีกำไร
เออ
เพราะว่าตอนนี้เขาไม่เคยมีโบนัสนะคะคือสภาพ
ใช่ไหมครับ อืม
เออ
ที่อยู่ต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นสภาพที่ดีไม่เคยได้โบนัสเพราะไม่เคยมีกำไร
ครับ
อืม
นะคะ
เออ
ดังนั้นดิฉันคิดว่าถ้าเกิดสื่อสารกันดีๆนะว่าเออเนี่ยเราเปิดเอาสามสามหมื่นแปดพันไร่เป็นบริหารดีๆนะคะได้เป็นหมื่นล้านเนี่ยรถไฟมีกำไรแน่นอนพนัก
ก็ทำไมต้องตั้งบริษัทขึ้นมาบริหารรถไฟไม่มีปัญญาบริหารเองเหรออ่ะเขาอาจจะพอถามอย่าง
ไม่ค่ะ
เออถ้าถามบอกว่าถ้าไม่ต้องให้เอกชนเข้ามาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
นี้ก็ได้ อ่า เออ
ดิฉันคิดว่ามีหน่วยงานไหมคือทุกคนก็มีความรถไฟมีหน้าที่เดินรถไฟไม่ได้มีหน้าที่บริหารทรัพย์สิน
เออ
อืม
พูดง่ายๆนะคะ
ครับ
ครับ
ดิฉันคิดว่าหลายๆแหล่งอย่างอสมทนี้ถ้าเกิดจะไปบริหารทรัพย์สินก็ต้องไปจ้างคนบริหารอ
อืม
อืม
สมทคงไม่ทำเอง TDRI ก็ไม่ทำเองเราก็จ้างกสิกรบริหารทรัพย์สิน
อืม
ครับ
อืม
ดังนั้นก็เป็นธรรมดาที่เราจะเรื่องของการบริหารทรัพย์สินก็ต้องมีผู้ที่รู้เรื่องนี้ก็ก็ไปจ้างเป็นบริษัทบริหารทรัพย์สินแล้วมันจะได้แยกเป็นสัดเป็นส่วนกัน
อืม
ตอนนี้ที่ปัญหาก็คือว่า อาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินนะคะก็คือว่าแทนที่จะเดินรถไปสนใจเรื่องทรัพย์สินมากเกินไปนะคะคือ
เออ
ครับ
ทรัพย์สินก็ทรัพย์สินเดินรถก็เดินรถจะได้
ก็เลยไม่ดีสักอย่าง
ก็เลย บริหารให้มันแยกกัน
จะไปว่าเขา
เออ
ฮะฮะ
ขออภัยฮะ เอาละหมดเวลาแล้วเสียดายแม่ข้อมูลที่อาจารย์มีนะฮะความจริงมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะอะไรค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ถ้าเผื่อว่ามีการสื่อสารกันดีๆอย่างที่อาจารย์ว่า
ใช่แต่จริงๆเรื่องที่ TDRI ศึกษาเนี่ยก็ได้เสนอให้ทางรถไฟทางรัฐบาลได้ทราบไปตั้งนานแล้ว
ค่ะเรื่องของการปรับก็ก็จะชุมร่วมกันหลายฝ่ายทางรัฐบาลเองก็มีโครงสร้างนี้ขึ้นมาตลอดตลอดแล้ว
เพียงแต่ว่า ครับ
TDRI ก็รับรู้แล้วเราก็เห็นด้วยค่ะ
ครับครับเอาละครับขอบคุณครับอาจารย์
แต่ยังทำไม่สำเร็จ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์
ค่ะ
สวัสดีครับ
มากครับ
ค่ะ
พักครู่เดียวนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นอื่นต่อนะครับ